ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ทั้งช่องน้องน้ำ Channel ด้วยแล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ แล้วก็มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ แต่ไม่ได้มาถ่ายมายืนนะครับ
มาเป็นหมู่ลุงอามนะครับ
อันนี้พ่อยังก่อน
ครับสวัสดีครับพ่อสำรวย
พอสำรวย
พ่อสำรวย
คนฝันแม่น
หรือว่าพ่อสำรวยคนฝันแม่น
ต้องครับ
ทำไมวันนี้ถึงได้มาถ่ายคลิปพ่อสำรวยนะครับ เพราะว่าพ่อสำจนไม่อยู่
เป็นแดงแน่
ก็เลย <laughs> เฮ้ยโป๊ะแตกเนาะ หยอกหยอกหยอกซื้อๆดอก เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังพ่อได้ยินข่าวว่า ฝันแม่นมันวะ
ฝันแม่นต่อกันมา4 งวดละอาม
สี่งวดซ้อน
3 งวดหรือ4 งวดซ้อน
สามงวดสี่งวดซ้อน
แม่น
ซึ่งเขาทุกงวดเลย
แม่น
นะครับพ่อสำรวยบ้านปากขาว นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทองกราวอ่ะ
มีแต่ขาวทองเกาไม่อยู่ไปตลาดนัด
ไม่เยอะโอเคนะครับเอาเขาเรื่องเขาเล่านะครับบอกว่าน่วงหัวมวลกันซื้อหรอกครับ
ตอนนี้น้ำกำลังท่วมเขาว่าได้
เห็นปะ
เขาเล่าว่าได้
โอเค
น้ำท่วมอยู่
<laughs> เข้าเรื่องเข้าราวนะครับคือก็ เดี๋ยวเจพอสำรวยนี่งวดนี้นี่พอเอาจังสิจ้ะ ฝันนี่มือนี้ช่วงเนี้ยพอฝันเกี่ยวกับอีกอย่างเนี้ย พอฟังนะครับ
ฝันเกี่ยวกับ ตอนเลขออกใหม่ก็ฝันว่าไปเห็นตัวเลข บาง3 4 5 มื้องั้น4 มื้อฝันว่า เห็น ยาย ไปเก็บผักกาดเฮานี่ล่ะผักกาดหินปากหยังนี่ล่ะอยู่น้ำแหมน้ำพอท่วมหลังตีน
ครับ ครับ
เราเก็บกองไว้กองไว้ บาดมีหมู่หนึ่งมา สิมาซื้อนำเลา เขาก็เว้ากันเรื่องเลข
ครับ
ซุ่มน่ะเว้ากันเรื่องเลข พอก็ย่างกายเขาเข้ามาแต่มีผู้หญิงผู้หนึ่งย่างออกหน้าพอวันต่อย่างออกหน้าผู้หญิงสีสูงๆดอกบ่เห็นหน้าดอกเห็นแต่ทางหลังเลา
ครับ ครับ
คนสีดำๆ
ครับ
เขาก็เลยว่าเขาฝันบัดนี้ พอฝันว่า นางนั่นฝัน
ฝันซ้อนฝัน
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 ผู้ย่างออกก่อนฝันเด้อบัด
โอ้
ฝันว่าฝันเห็นผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายมันสิเป็นหยังพะนั้นว่า ผู้ชายก็น้ำหกนะหก เอาหก คันมันหกมันก็เอาสองใส่กันว่า ก็เลยถามมันว่าสองเอามาแต่ไส เจ้าได้มาแต่ไสสองเอามาใส่หกเราคุยกันกับเทิงยางไปเด้
ครับ
ยางแต่กันแท้มีน้ำจังน้อย กำลังบอกกันอยู่มีพ่อชายผู้หนึ่งคนที่รุ่นๆกับเจ้าเนี่ย
ครับ
อายุประมาณนี้แหละ
ครับ
ย่างเข้ามาได้บ้านสิมาแซงเพราะว่า ผู้ชายผู้นี้สิรู้จักกันกับผู้นั้นผู้ฝันน่ะผู้ ก็บ่รู้จักเขาเด้
ครับ
สองคนนี่บ่รู้จักแต่เขาว่าเขารู้จักกันเขาก็เลยหยอดมาใส่
ครับ
ก็เลยหัวเมีย ก็เท่านั้นล่ะกำลังถามอยู่ว่าได้มาใส่2เอามาใส่อัน6นั่น ว่าแต่ไหนเนี่ยหมอนั่นยางแซงกับมา
ก็สรุปก็คือ
ก็เลย
ฝันเห็นเลข2ตัวบ่หรือ3ตัวบ่
สองตัว
2ตัว
สองตัวนี่ล่ะตรงที่ว่านี่ล่ะ
ก็คือ62
62
แต่ว่า พอรวยที่เว้าให้ผมฟัง
ที่ฝันนั่น
ฝันต่องวดนะ
ฝันต้องวดนั่นฝันหมายความว่าเลขออกแล้ว มื้อรุ่นมาฝันนี่ไหมขึ้นมาฝันเลยนี่ว่า ฝันเห็นอยู่ คล้ายๆกับต้นไม้ล่ะมันจะเป็น เห็นเป็นโต
ครับ
609
609
609
ก็คือของงวดนี้บ่
งวดนี้ละงวดวันที่16นี่ละ
ต่องวด
ต่องวด
แล้วก็62กับงวดนี้พร้อมเนาะ
62นี่มาฝันที่หลังวะ
ฝันที่หลัง
วันพระมื้อหนึง
อ๋อก็คือฝันของงวดนี้
แม่น
งวดนี้ทั้งนั้น
เอาตรงๆก็คือ609กับ 62ก็คือของงวดนี้
ถูกต้อง ใช่
ก็คือว่าฝันของ609ก่อน62ค่อยมาฝันทีหลัง
609นี่คือต่องวดเลย
ต่องวดอ๋อ
พอเลขออกแล้วมาฝันใช่ไหม
พอเลขออกของวันที่1สิงหาก็มาฝันของงวด16ไอ้
16 กันยา
16 เอ้ย1กันยา
1กันยาแล้วมาฝัน
มาฝันของเป็น16กันยาเลยนะครับบอกพีเดอร์สิงหาบอกพีเดอร์ ฝันของ1กันยาเสร็จออกเสร็จปุ๊บก็มาฝันของ16กันยาเลย
ใช่ใช่
ก็คือว่า609ฝันก่อน แล้วก็ที่บอกว่า62เนี่ยฝันทีหลัง
วันที่หลัง
ต่อกันมือหนึ่ง
บ่
บ่ต่อเด้
บ่ต่อบ่
หลายมือเด้
หลายมือบ่
หลายมือหลายมือ
ที่พอรวยเว้าให้ฟังเนี่ยเนาะ
เออ
หัวแต่ฝันบ่
เฮาฝัน2-3มื้อนี่3-4มื้อนี่เด้
นะครับ
คิดว่าสิบ่ฝันอีกแล้วคิดว่าสิได้แค่
โอ้
609แล้ว เอ๊ะมันสิมาตัวเก่านำบ่ก็ว่าในใจพออยู่ฝันมาฝันโตนี่ล่ะ
09
ขึ้นว่ามื้อ6ค่ำ7ค่ำมานี่ไหม7ค่ำ8ค่ำนี่ไหมฝันไหม เดี๋ยวนี้มันก็เท่าไหร่แค่ค่ำ9ค่ำบ่มันแค่ค่ำนั่นล่ะฝันมื้อนั่นล่ะก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเด้
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังเขายังว่าพอถูกเลข รางวัลที่1พุ่นเด้
โอ้
ที่เขาเว้ากันน่ะ อ้าวลอตเตอรี่พออยู่ไสน้อบัดบ่ทันได้หาเบิ่งซ้ำเพราะว่าแต่ว่าซื้อไว้แล้วอะ
ซื้อแล้ว
ซื้อไว้แล้วทั้ง609นั่นล่ะทั้ง
พอ
26นี่ล่ะ
ลอตเตอรี่อยู่น้ำพอไปแล้วนี่ อยู่น้ำพอปะ
เลขอะอยู่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
อยู่
ถ้าโซ่ก็ดีคือกัน
โซ่อยู่แต่อยู่นี่บ่อยู่นี่ตัวล่ะ
อ๋อบ่อยู่นี่
ในเฮียนนี่
อ๋อตัวนี้นี่บอกว่าลอตเตอรี่6ตัวนี่มันเป็นตัวไหนเนี่ย
มันเป็น จำได้ก็609
กับ609แล้วข้างหน้าหรือ6ข้างหลัง
ข้างหลังด้านหลังนี่
หรือข้างหน้าดิ
สามตัวหลัง
ทางตัวหน้าจำบ่ได้
ตัวหน้าจำไม่ได้
จำได้แต่ว่า609ข้างหลัง
609
นะครับ
เพราะว่าเพื่อนจะตามหาเลข609อยู่แล้วไง
ทีนี้
ซื้อเลข
ผมรู้แล้วครับ ข้างหน้าสามตัวที่จำไม่ได้เพราะว่าไม่มีราคา
เออ
สามตัวหลังมีราคา ก็เลยจำได้
ครับถึงบางอ้ออีกแล้วนะครับผมเนาะก็ท่านผู้ชมครับก็คือว่า ลุงสำรวยนะครับ ซึ่งเพื่อนฝันเนาะหลังจากเลขออกวันที่1กันยาเนาะก็มาฝันต่อของงวดวันที่16กันยาเลยฝันเป็นของตัว609ก่อนแล้วก็ค่อยมาอีกประมาณหลายวันค่อยมาฝันเกี่ยวกับ92เอ้ย
62
คือฝันซ้อนฝัน
62 ฝันซ้อนฝัน
62
ได้62
62นะครับสรุปก็คือ609กับ62นะครับคือเลขลุงพ่อสำรวยนะครับ ถ้าจะไปสัมภาษณ์ลุงพ่อสำจนก็ไม่ได้ นะครับก็ต้องสัมภาษณ์คุณลุงพ่อสำรวย
พ่อสำจนนี่
แต่ว่า
ยัง
เลขอัน609พอรวยฝันคือจังตอนที่แสนแตกมันบ่พอรวยได้
แสนแตกนี่ฝันเห็นอยู่
โอ
สาม
ปลาย
้
โตมาแล้วเด้สอง
ไม้เด้ แสนแตกนี่ถือทั้ง3โต2โตนี่คือยางไปนี่ดงนี่แหละ ยางออกไปทุ่งหน้าล่ะมันเห็น เป็นเลขขึ้นล่างๆคือต้นไม้ระยะซ้ำต้นไม้นี่แหละ
ครับ
เลยเบิ่งเอ้ามัน5 4 405หรือ406เบิ่งคักๆกันน่ะเป็น406ก็ถือทั้งบนทั้งล่างเอ้ยถือทั้ง3โต2โตน่ะ เคยถือฝันแม่นเด้
เคยฝันช่วงนั้นที่ว่าช่วงมันแม่น3โตเนาะอ๋ออันนี้เพิ่นบอกย้อนหลังให้ฟัง
ฝันแม่น แม่นตลอด ถือมาตั้งแต่โดนเลยเด้ แต่04แต่09ผลฝันมาเรื่อยเด้
ครับ
มา03นี่เต็มๆเลยแต่บ่ได้กลับยาก03 03แล้วมาหยังอีก มาหยัง12 บ่
ก็มันก็จำบ่ได้แล้วแม่น
12 หรือ 21
12 21
21
21นี่กลับเพราะว่าได้12นี่ก็ฝันคือกัน
21
แล้วก็ต่อมาเป็น
ต่อมามันเป็น
28 82
28กะเต็มๆบ่ได้กลับเด้ล้างพร้อม
โอ้โห
แม่นบ่28มันล้างนี่เนาะ
แล้วล่าสุดคือ94กับ06
94นี่มาได้
409 9กับ6 ตัวเดียวกัน
409 มาออก 94
94ก็ถือว่าเขานะครับ นะครับซึ่ง
มาออก94 49ก็มาได้ตัวนี้ละพ่อก็ได้ใส่ลอตเตอรี่
โอ้ หลายงวดติดดิ
<laughs> ติดมาเรื่อยๆตั้งโดนเลยเด้ติดมาตั้งปีๆได้น้อยเทศบาลจนว่า
โอ้
ยอมรับเลย
หลายงวดติด
แล้ว ออก21นี่ฝันวางไหนจังว่าฝันว่าเขาจัดงานในบ้านหลังนั้น บักทำงานเด็กน้อยทำงานอยู่หั่นละอยู่เทศบาลนั่นละ
ครับ
ก็คนมันตอนนี้นั่นละบักเสี่ยงไหม บ้านมันเด็กที่12มื้อนั้นฝันว่าไปบ้านมัน นี่ เห็นมันเจ็บเต้นเจ็บหยังของ
ครับ
มันว่าเก็บเต้นแล้วนี่สิไปเอาเงินพุ่นนี่พอพะนะบ้านพ้นไส้เพราะว่า ผมถือเลขหลายพะนะ
ครับ
นั่น
ถือเป็นแสนพะเด้
คือในความฝัน ในความฝันแม่นบ่ครับ
ในความฝันของพอที่ได้12ออก21นี่ ถือพ้นไส้อีกสิไปเอาพุ่น10,000โอ้ยโตได้เลขมาใส่มาคือจังสิแม่นเด้ว่า ก็เอาบ้านผมจัดงานในบ้าน ผมก็ซื้อบ้านเลขที่ผมแล้ว12มันว่าสิ
แม่น
อ๋อก็เลยได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ก็จังว่ามันมาออก21ล่ะ ผู้ใดถามก็บอกตัวนี้12ตัวเดียว12ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเลยแม่นบ่
ตัวเดียวเลยว่าได้บอกตัวเดียวเด็กหน่อยถือกันหลายเลย
ครับ
เด็กหน่อยมียิ่งทำงานอยู่หั่น
ครับ
ในเทศบาล
โอ้ก็ถือว่าท่านผู้ชมที่เพิ่นเว้ามาเนี่ยเพิ่นเว้าย้อนหลังให้ฟังที่ว่ามันเข้า
ย้อนเขา
หลายงวดติดต่อกันเลย
04ก็แม่นได้บัดนี้04นี่ตีเอาดอก04นี่บ่เป็นโต04นี่ฝันว่า เมียหัวหน้าเด่นนี่ อยู่เทศบาล
ครับ
ตายให้เจ้าไปนอนเทียมกันกับอัน ศพนั่นล่ะฟังไว้คือสิเขาไปนอนเทียม
อืม
ให้เขานอนหมู่เจ้าก็ได้บ่ว่านั้นน้ำศพนั่นล่ะพะนะว่า บาดนี้เลยมาตีเอาได้บาดนี้มาบอกกันเลยที่ตีว่าศพ ก็4แล้วว่าซั่นตายคือ0เท่านั้นแหละว่าซั่นก็เป๊ะเฮือนแล้วเลย04นั่นล่ะ ที่พ่อจ่อๆเลยเดี๋ยวแต่ว่าฝันหลาย
ก็ถือว่าแม่นแม่นมาสุงวดที่เพิ่นเว้าเนาะที่เพิ่นพูดเนี่ยพูดถึงเรื่องราวย้อนหลังที่ว่าเข้ามาติดๆๆนะครับ
ย้อนหลังให้ฟัง
ย้อนให้ฟังก็คือว่าความแม่น
งวดอันออก64มันหันแม่นบ่
94
94มันหัน
แม่น
ฝันว่า ไอ้ ไปเห็นเฮียนบ้านหลังนั้น เขียนเลข6 2ตัว
อืม
เราได้ว่าเลยตื่นขึ้นตื่นเช้าขึ้นบ่ฝันได้บ่เพราะว่าฝันในคืนนั้นไว้เขาเขียนเลข6 2ตัวอยู่ข้างเรากระทอดเหล้าเขาไหมกระทอดเหล้าจังซี่ไหม ข้างๆต่ำๆเราฝา เห็น6 2ตัวแล้วตื่นเช้าไปสิไปเบิ่งบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
ครับ
บ่แน่ใจไปเบิ่งข้างเราอันนั้นได้บ่นี่ข้างเราที่เขาเขียนว่ามันจะมี6 2ตัว
ครับ
มันบ่มีมันมี4 4ตัวเดียว4ก็ขีดไฟขีดไว้ก็จังว่ามันมาออกกันนั่นแหละ
ครับ
64ก็อะไรเนี่ย
มันก็ออก94
บ่งวดพุ่นเด้ งวด64พุ่นเด้
อ๋องวด64อ๋
องวด64นี่พอถล่ม66บาดนี่ เพราะว่าไปเห็น66ฝันในฝัน66
มันก็บ่หลายตัว
ครับ
มันก็รัดสามารถ รัดได้บ่
ครับ
64 66 46ประมาณนี้หรือ99กันตอนนั้นเนาะคือรัดกับบ่หลายโต
แม่น
บ่หลายตัวกันเอาแต่เลขของกันว่าไปนั่นมันบ่หลายตัวแล้ว
ครับ
ตัดเล่น
แล้วที่นี่
ปั๊บเลย
ที่นี่ถามพอรวย งวดนี้แหละครับงวดนี้แหละ เลขที่ฝัน หลังเลขออกกับ ฝันบ้อง 2-3 มื้อนั่นมั่นใจตัวใดแห้งก็กัน
มั่นใจบักนี่แล้วบักโต2ตัวนี่แหละ
คือ
มันคือเพราะว่า
บ่หมายถึง
คือตัวไหน
คือ62
62นะครับ
กับ
2
นั่นแหละตัดก็คือ69 96กันว่าเป็นศูนย์มา
62คือ6
มัน6 6 609แม่นบ่ล่ะ มันมามันสิครึ่งงวดแล้วมางั้นมัน409มันจะออก4994นะงวดนี้ก็นี่ก็มั่นใจว่า69กันเล่นก็เล่นอยู่นี่ตัด
ก็ถือว่า เอาสิซะ มี609กับ62คือพ่อสำรวยมั่นใจค่อนข้างก็คือ62นะครับแต่ถ้าเป็น609ก็จะตัดไว้เป็นว่า6996อะไรประมาณนี้ถ้าศูนย์มาม่านะเป็นไว้ได้สินะก็คือสรุปก็คือ609กับ62
มันเคยฝันอย่างสั้น
โอ้
แต่ว่ามั่นใจข้างล่างพร้อมนี่บัก26 62
นี่มาที่นี่เอา
ครูเทียนว่าข้างล่างกับข้างล่างนี่
งวด28มั่นใจข้างล่าง
ข้างล่างพร้อม
ข้างล่างตัวเดียวเลยบอกเขา มันธรรมดาเลย
เอาละมาที่นี่
บักตรวจบักซี่มาหนีกันนะมันออก
แต่ว่ามันหนึ่ง
เดี๋ยว
มันจะเป็นยังไงมันมีผู้อยู่หันเนาะพี่จะน่าเอามู
บักจวนบักซี่นี่ไปวางไหน
มันสิว่าซี่
ไก่บ่ ไก่สิว่าซี่
มัน
วางไหน
เมื่อเอามาทายมันว่าออกก็ออกโลดวะนะ
ออกก็ออกโลดไก่ห้องวางซี่
เนี่ย
ไอ้คล้ายๆกับว่าบอก609กับ62แล้วกลายเป็นห้องว่าออกก็ออกโลด
แม่น
โอ้
มาเว้นมาคันออกอีหลีบอกอีกก็หนามันก็ออกก็ออกโลดนั่น
ออกก็ออกโลดโอ้โหไกลห้องว่าออกก็ออกโลดนะครับท่านผู้ชมก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหวังว่าคำคำนี้คงไม่สิ้นเปลืองนะครับ โอเค เนาะก็มาถาม คุณพ่อสำรวยเนาะเพิ่นฝันแม่น ซึ่งเอ้ายังที่เขาที่ว่าพ่อซื้อเลขไอ้ ลอตเตอรี่ที่เขาลื้อเนี่ยเป็นลื้อในฝันหรือลื้อของแท้
ในฝัน
ว่าพอถึงรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อแล้วก็นั่นละในคืนนั้นน่ะในคืนนั้น ลูกไปเหี่ยวว่าฝันต่อนี่แหละมาว่าพอถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ วางเมื่อวานนี่เมื่อก่อนเนี่ยฝัน
ซื้อ62 26แล้วมานอนฝัน
แล้ววันจะไปเอาเงินนั่น ธรรมดาเขาว่าไปรับเงินเดือนพะนะ โอ้คนคือหลายแต่เอาคิวกันเอาพอไปเอารถบ่ได้เข้าคิวได้พอไปเอาเลยได้พะนะว่ากันย่างเขาใส่โต๊ะเขาจ่ายเงินแต่บ่ได้รับบ่ได้ถือเงินหรอกแต่ว่า ได้ไปเอาว่าได้ย่างก็ไปเลย
อืม
แต่บ้านมีผู้หนึ่งว่าพอถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผู้นี้พะนะว่า
ผม
อ๋อลอตเตอรี่กูใส่เนาะ
สงสัย
ฝันนี่
ว่าเลขตัวนั้นสิเข้าอยู่
หยัง
มันตัวเดียวก็เลขฝันของผมเลย4600
ฉันว่าเอาเลยหอดกระสอบป้านไปที่เอา เนาะ คือกระสอบปุ๋ย
4600เนี่ย
นะครับกลับมาสัมผัสพอรวยนะครับ ซึ่งกลับมาฟังเรื่องเล่าที่เพิ่นฝันแม่นแต่ละงวดแต่ละงวดบอกให้ฟังแล้วก็งวดนี้ล่าสุดก็คือ609กับ62เนาะ
62
นะครับ
มั่นใจจักมันอยู่ล่างอยู่บนเด้อ พี่น้อง
ก็มั่นใจนะพอเนาะ
เรียกว่ามั่นใจ
โอ้
แต่ว่ามั่นใจแห้ง มั่นใจฝันไหมฝันมาเมื่อรุ่นว่าฝันตั้ง เมื่อคืนก็ฝัน ไปวัดไปตบแต่งธรรมาสคือเสียบุญประเวทเอ้าเด็กน้อยเอามาแล้วมันคือว่าเอาขึ้นประดับประดาอันธรรมาส
อันนี้ฝันมันขึ้นอีก
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
เอาจัดไปที่นี่เอาสดสดหอนๆครับผม ฝันดีตัวนี่
ไปจัดธรรมาสมันเอาว่างไปว่าเลยพอก็เลยจับขึ้นติดธรรมาสไว้คือเที่ยงสิบุญประเวทเพิ่นจะไปเทศประเวทจังซี่ล่ะ ในวัดนี่ ฝันว่าไปวัดคุปัจจุบันเนี่ย
ถือว่าฝันดีนะครับ
วัดเก่ามัน
แม่น
วัดเก่านี่คือได้ ของอย่างน้ำเพิ่นมาไว้พระที่แขนอยู่ สู่มือที่ไม่เห็นกับแม่นพระนี่แหละวัดเก่าดอนป่าโพ
วัดเก่านี่เดี๋ยวนี้ยังมีพระอยู่ป่ะครับวัดเก่า
บ่มีเป็น
วัดบ่
บ่เป็นวัดเป็นสิมห้างซื่อ
สิม
มุ่งไว้ซื่อ เป็นหูเป็นหลัง
คล้ายๆแบบนั้นป่ะ อ๋อคล้ายๆแบบนั้น
แต่ว่ามันจะมีใบซีมามันจะนี่อยู่เขามาลักเอาคุดเอาผ้าเอาหยังก็อยู่หั่น
ครับ เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ฟังเรื่องเล่าไป
ก็เป็นคนเกิดอยู่กับบ้านนี้ เคยออกไปออกมาเรียแต่ก่อนนี่ขังนี่
แม่นบ่
ซุ่นมาได้เด้วัดเก่าดอนโพไปขอไม่ หยังก็ต้องขอ
ครับ
ว่า เฮียนจัด
เฮียนจัดเฮียนแห้ง กันบ่ขอบ่ได้เจ้าเนี่ยว่าขวดเขาขวดน้ำรถ พวกไต้เกียนบันค่อยแมงข้องทั้งอาจจะมาดมา ไทเกียนมานอนเนี่ยสี่ลำหาลำนอนอยู่เดินนั่นเพิ่นได้เห็นตัวอันเดินศาลาพระศรีปัจจัย
ครับ
นั่นล่ะ แล้วก็เพิ่นเป็นหมอธรรมเพิ่นมาสวดมนต์ธรรมมันหยังเพิ่นนั่นได้หามได้ใส่เกียนเมียแล้วตาย
ครับ
นอนตายเลย
แต่ก่อน
ได้โดนแล้วว่าใช่ไหมโดนแล้วเด้ ตะกี้เป็นมาเป็นหยังของคู่ของหยังเวลาเพิ่นก็บ่ได้กันบ่ได้บอกได้เว้าล้มลง
ครับ
ได้ไปหาเอาหัวจำมาขวดออกมานี่เฮี้ยนขนาดนี้ตรงนี้
ถือสุดยอดก็กลายว่าสุดยอดในระดับหนึ่ง
พอรวยก็ได้ของดีวัด
ได้ของดีน้ำเพิ่นน้ำแล้วก็ถามเล่าอยู่ว่านี่ฝันเราย่างไปหนีที่ไหนย่างไปหนีพอนั่งนี่ซั่นเอ้าที่ให้มาดีบ่หลวงพ่อแต่เราถือเหลียงดีดิบ่ให้เห็นหน้าเด้แต่ว่าใส่เหลียงยางไปนี่รัดขึ้นพุ่นเลยบ่ดีสิให้บ่พะนั้นเราว่า
ในความฝัน
ในความฝันดิ
เพิ่นเป็นพระ
เพิ่นเป็นพระหลวงพ่ออันเฝ้าวัดเก่านี่ล่ะเพิ่นบ่หนีไปไสแต่กี้ไปสู้บ่ได้หรอกแล้วก็เลยหนีไปเรื่อยเห็นว่าโตจริงอ่ะโตจริงแต่พอเป็นเด็กน้อยไปเลยเด็กน้อยอายุประมาณป.3 ป.4 นี่แหละ
ครับผมตะกี้
ตอนนั้นมีป.4 ตะกี้
แต่ก่อน
บาดนี้ไปใส่เบ็ดกับหมู่ไปใส่เบ็ดเรายังมื้อเช้าสิไปยามบาดนี้ไปยามแบบย่างออกไปตะกี้บ้านพ่ออยู่พุ่นเด้บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ทางไหน
ก็คือว่าไงเรื่องราวตะกอน
แต่ก่อน
เป็นเรื่องราวตะกอนที่เล่าให้ฟังเว่าเรื่องก่อนคือก่อนเรื่องไม่ก็คือไม่จริงๆนะครับท่านผู้ชม
ย่างออกไปกับไปเอิ้นหมอหมู่เดียวกันนั่นยายนั่นเลยว่ามึงแกล้งเหรอมึงสิมาเอิ้นแล้วหยังพะนะว่าไปโลดไปยามโลดมันแจ้งกับตัวพะนะมันเดือนไงหมดเศร้าเนาะไปก็ไปแล้วเว้ยไปวางหันมันเป็นโน่นเด้ในวินเจนอยู่แต่วางศาลาไปใจมันตะกอนมันจะเป็นโน่นย่างขึ้นบาดนี่เพิ่นนี่ละเพิ่นวัดเก่าดอนพระโพธิ์เจ้าอาวาสเก่าเพิ่นนี่ละเพิ่นเสียชีวิตแล้วบัดแต่โดนอะไรแต่ว่าไม่ก็ไม่เพิ่นย่างตัดหน้าไหมตัดหน้าขึ้นมาเลยคือยังจากไม่เท่าก็คิดว่าพ่อใหญ่ผู้ใหญ่บ้านอยู่หันไป
จับไปเท่ากันทั้งทีเลย
จับไม้จังซี่ว่าถือเสียมถือว่าปลดทุกข์ว่าหยังแหมถือเสียม แต่ก่อนบ้านเฮาบ่เคยมีห้องน้ำนี่นะ
แม่นบ่ค่อย
มีห้องน้ำเพิ่นสิไปปลดทุกข์เอาเสียมเอาหยังไปแต่ดึกๆนี่แต่เช้าก็เลยย่างเข้าใส่เลยเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าซั่นพ่อใหญ่ได้ก็พ่อใหญ่ดูย่างเขาอีกจ่อซ้ำนี่มันบ่แม่นคนแล้วล่ะย่างเขาอีกจ่อแล้ว
แม่นครับ ก็คือว่าไงเว้ากับผีว่าไง
เว้ากับผี
เว้ากับผี
ก็เรื่องจริงก็เว้ามาตลอดนี่เลยบาดนี้เพิ่น
คือเรื่องแต่สมัย
สมัยเป็นเด็กน้อย
แต่พอรวยเป็นเด็กน้อย
แต่อยู่
เล่าให้ฟัง
ป.4 พุ่น
เพิ่นเล่าประวัติให้ฟังที่เท่าที่เจอมาเจอมากับตัวว่าครั้งละครั้งหนึ่งตั้งแต่เพิ่นเล็กๆเพิ่นเคยคุยกับผีแต่ว่างั้นไป
เจอวิญญาณ
เจอวิญญาณเจอคุยกับตัวเป็นๆพร้อมเด้
โอ้ยตะกี้เหียนค่ะ
เออตะกี้นี่คักอยู่ดอกเอาตรง
บาดนี้ก็เลยมันบ่แม่นคนหรอกว่าซั่นคันแม่นพ่อใหญ่เรามันเราก็สิปากกันบ่ล่ะก็เลยถอยหลังถอยหลังเพราะมันเป็นเนินลงถอยถอยถอยสวิตวิดเนินแลนสัญญาณ
ครับ
ก็ล้มเลยเอิกฟาดพื้นตามโลด <laughs> พื้นดินเสียงแม่ใหญ่ที่เราบอกเฮียนเราอยู่วาง บ่ไกลกันเราก็ฮ้องขึ้น
เนาะ
มันเป็นหยังมันเป็นหยังเป็นหยังกันตัวแลนเราแลนไปจับ
ครับ
อุ้มขึ้นสั้น ย่านหลายเดี๋ยวมากวดเก่าแล้ว
นะครับ ก็นี่แหละครับผม
นี่ เรื่องนี่แหละ
ฟังเรื่องราวตามที่เพื่อนเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่า ล่าสุดคือฝันแล้ว แล้วก็ได้เลขแล้วก็คือ609กับ62นะครับก็คือกับพ่อสำรวยเพราะว่าเราก็มาสอบถามกับพ่อสำรวยคนฝันแม่นนะครับซึ่งเห็นเขาเว้ากัน ว่าเพิ่นฝันแม่นหลายงวดแล้วจนแบบ
ทั้งตำบลเลย
ทั้งตำบลเลยคือเขาเว้ากันเขาลือกันนะครับ
ทั้งตำบลเลย
ผมก็ได้มาตามถึงที่กับพ่อสำรวยแล้วก็มาขอ โชคกับเพื่อนด้วยบอกโชคบอกยังต่อๆไปกันไปนะครับเพื่อเป็นบุญกุศลหาได้มาก นู่นนี่นั่นให้เพื่อนนั่นสินะหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เอาแค่นี้ดีกว่า นะครับท่านผู้ชมนะก็วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางน้องน้ำ Channel นะครับก็ มาวิน Channel ป้าต่อยคอมเมนต์เซนซึ่งได้มาถ่ายก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ มีอยู่แค่นี้แหละที่ซึ่งก็คือพ่อสรุปคือเลขตัวไหนนะ
เลข62กับ609
ประมาณนี้ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหวังว่าคำนี้ก็ไม่สิ้นเปลืองอีกนะครับผม
609 62
ครับมีอยู่แค่นี้
มั่นใจตัวไหน
มั่นใจอยู่ไหนนะพ่อ
เพราะเพิ่นมัน คิดว่า62นี่มาข้างล่างพุ่นแล้ว
เว้ย
โตนั่น
จัดไป
ก็สิอยู่บนข้างที่เขาให้3ตัวอย่างอยู่บนอยู่
ครับพ่อ
ก็เฮ็ดไว้ละ
ครับผม
เฮ็ดไว้ทั้งบนล่างล่ะที่เพราะว่าไม่ผู้อยู่ในหันเนาะ
ครับผม
ทั้งบนล่างนี่แล้วล่ะ
ครับ มันใกล้สิห้องอีกบ่ มันสิห้องว่าออกก็ออกโลดมาที่มาเนาะ
ไปหาเหรียญสาว
เอาท่านผู้ชมครับ
ก็
เอาบักซี่พุ่นนี่
ก็ฝันดีก็ได้อันนั้นเพิ่นมาแล้วแต่ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นจังให้
ท่านผู้ชมไก่มันมองอยู่
อ๋อแต่พ่อเพิ่นฝันดีเพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นได้
ได้อันของ
เพิ่นมี
เพิ่นให้มา
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางน้องๆ Channel นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมา เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับว่าจะไปตรงไหนสถานที่แห่งไหนหรือตามศาลตรงไหนหรือจะไปสอบสัมภาษณ์ใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ